ส่วนของความแซ่บเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้สู่ทุกคนครับมาพอกันอีกแล้วกับมดแดงพีใช่นะครับหมุนมดแดงพาพี่น้องมากินน้ำแซ่บๆเลยครับถ้าบ่แซ่บมดแดงมาพาพี่น้องกินแน่นอนครับ หมุนมดแดงพาไปกินเอ่อพาพี่น้องมากิน ต้มแซ่บตัวเดียวอันเดียวครับ ใส่ดีขมๆนี่ครับ พี่น้อง ตัวเดียวเดียวคือ หำงัวครับหำงัวหำงัวนี่ครับ วันนี้มันเน้นผักเลยครับผักมีก็ซ้ำเห็นเนี่ยครับ ตอนนี้ก่อนกินแซ่บวันนี้ก็ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเลยครับเด้อ ซื้อข้าวเหนียวมาสิบบาทพร้อมครับวันนี้ครับเอาไว้ข้างล่างคือเก่าครับ โต๊ะเต็มครับ มาพี่น้องมากิน ต้มแซ่บอันเดียวตัวเออตัวเดียวอันเดียวจะแซ่บกับมดแดงครับ มีแจ่วพร้อมครับวันนี้ครับ ต้มแซ่บไปห้ำงัวเลยครับ มิ่งเขาก็เอ่อมิ่งเขาก็มดแดงครับ ช่วงนี้มดแดงอาจจะลงคลิปมือเว้นเอ่อ ลงวันเว้นวันนะครับเป็นไงลืมมดแดงกันแล้วกันนะครับเด้อนี่ลืมมดแดงครับคุณไรครับ หมกใครวางปันไดครับช่วงนี้ครับ มาเป็นกินข้าวแซ่บๆมดแดงครับ ผักก็บนเน้นนะครับนะครับผักเก็บเอาในสวนนี่ครับ โดนๆมดแดงกินเมนูแบบมีหนามนะครับ จะมากินแบบแห้งๆ ใจดีขมๆก็เป็นแซ่บเลยครับ ต้มหำงัว ต้มซุปหำงัวครับ ผัดมาสวยงามซื้อก็กินกับกันหมดเลยครับ ส่วนของความแซ่บเลยครับ ต้มแซ่บ อันเดียวตัวเดียวงัวครับ คลิปก้อนๆหมูแดงเอามาเห็ดจุ คลิปนี้มาต้มแซ่บ แซ่บสุดยอดอีพี่น้อง ช่วงนี้แถมมดแดงอยู่ฝนตกแท้ซุมื้อครับตกซุมื้อเลยครับ ตกทั้งมื้อเลยแต่เช้ายันมืดเลยครับ สุดยอดความแซ่บเลยเนาะ แซ่บสุดยอดพี่น้อง ต้มแซ่บตัวเดียวอันเดียวงัวสุดยอดเลยครับจิ้มแจ่วนิดนึงข้าวเหนียว ฮ้อนๆครับ จุดความแซ่บเลยอีก ปกติมดแดงจะมาจุเจ้านี้มาต้มแซ่บเบิ่งครับแซ่บสุดยอดเลยครับแซ่บสมคำว่าต้มแซ่บอีกครับ เกลี้ยงเลยครับเบิดเลยครับวันนี้ครับ กันในมดแดงกับฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงเลยครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็ลืมกดกระดิ่งพร้อมครับเพื่อสภาพคลิปที่ของมดแดงครับ ว่าแต่ละมือแต่ละคลิปมดแดงจะพาพี่น้องกินแซ่บๆครับ สำหรับคลิปนี้คือเท่านี้ก็แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยพอกันคลิปหน้าครับ งอดินพันกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย สุดยอดของความแซ่บเลยครับ